ย้อนกลับไปเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วสมัยตั้มยังเรียนอยู่ที่ต่างจังหวัดเขาเป็นคนภาคใต้ซึ่งเรื่องราวที่ทำให้เขาต้องจดจำไปตลอดชีวิตและเชื่อว่าผีมีจริงนั้นก็คือเรื่องของผี นางรำเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อตอนที่เขาอยู่ม.3 ตอนนั้นเขาได้มีโอกาสเป็นตัวเทนอเพื่อส่งตัวไปแข่งขันทักษะวิชาการที่ต่างจังหวัด ซึ่งมีกำหนดการเดินทางเวลาประมาณตี 3เนื่องด้วยบ้านของตั้มก็ค่อนข้างที่จะอยู่ห่างกับโรงเรียนพอสมควร เขาเลย คุยกับแม่ว่าขอไปนอนที่หอในที่โรงเรียนได้ไหม แม่ของเขาก็อนุญาตเขาก็เลยเก็บเสื้อผ้าและของใช้ส่วนตัวเพื่อจะเอาไปใช้ที่หอ หลังจากนั้นก็เดินทางไปที่หอในของโรงเรียนพอไปถึงก็นั่งคุยกับเด็กหอเมาส์มอยอะไรกันสนุกสนาน แต่พอถึงประโยคสุดท้ายก่อนที่พวกเขาจะแยกย้ายไปนอนกัน ด้วยความคึกคะนอง ตั้มก็ได้พูดจาท้าทายขึ้นว่า เห็นเขาว่าโรงเรียนนี้มันเฮี้ยน กูอยากจะเห็นสักตัวสองตัวจังเลยว่า เราก็แยกย้ายกันนอน หลังจากนั้นไม่นานเขาก็สะดุ้งตื่น เขาก็เลยลุกขึ้นมาดูนาฬิกาที่ผนังห้อง ปรากฏว่าตอนนั้นเป็นเวลาประมาณ เที่ยงคืนกว่าๆก็ยังเหลือเวลาอีก3 ชั่วโมงก่อนออกเดินทางตั้มก็เลยนอนต่ออีกสักแป๊บในขณะที่เขากำลังสลึมสลืออยู่นั้นเขาก็ได้เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ที่ตู้เสื้อผ้าที่อยู่ปลายเท้าด้วยความสงสัยเขาก็เลยลองสังเกตดูดีๆปรากฏว่าสิ่งที่เห็นมันมีลักษณะคล้ายกับนางรำที่กำลังร่ายรำอยู่ตอนนั้นเขาตกใจมากเลยนึกในใจว่าผีก็อยู่ส่วนผีคนก็อยู่ส่วนคนต่างคนต่างอยู่นะอย่ามาหลอกกันเลยหลังจากนั้นเขาก็พยายามข่มตาหลับไป ด้วยความกลัว หลังจากตื่นมาตี 3ก็ อาบน้ำแต่งงอตัวเพื่อเดินทางไปแข่งขันวิชาการตามปกติโดยที่ไม่หวนกลับมาคิดกับสิ่งที่เห็นเมื่อคืนเลยหลังจากกลับมา จากการแข่งขันวันถัดมาก็ได้มาเข้าเรียนตามปกติ ซึ่งในวันนั้นอาจารย์ประจำวิชาก็ติดภารกิจ ทำให้ไม่ได้มาสอนท่านจึงให้รุ่นพี่เข้ามาคุมพวกเขาเพื่อไม่ให้ออกไปเล่นรบกวนห้องเรียนข้างๆพอรุ่นพี่มาคุมรุ่นพี่ก็ได้บอกกับพวกเขาว่าน้องๆอยากฟังเรื่องหลอนๆของโรงเรียนนี้กันไหม พี่จะเล่าให้ฟัง ด้วยความที่เป็นวัยรุ่นกำลังอยากรู้อยากเห็นกป.กับพวกเขาก็ชอบเรื่องอะไรแบบนี้กันอยู่แล้ว รุ่นพี่ของเขาจึงเริ่มเล่าให้ฟังว่า ตอนนั้นที่เขาเข้ามาเรียนที่นี่แรกๆเขาก็มาอยู่หอในของโรงเรียน เหมือนกันซึ่งหอในสมัยนั้นเนี่ยจะเป็นหอรวม ทุกคนจะนอนเรียงหน้ากระดานกันซึ่งปลายเท้าทุกคนก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าเรียงไปเป็นแถว เย็นวันหนึ่งพวกเพื่อนๆของเขาก็ได้ไปพูดจาลบหลู่ท้าทายอบ้านทรงไทยข้างโรงเรียนว่า เห็นเขาว่าดุไม่เห็นจะมีอะไรเลย กับว่าคืนนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันนอนตามปกติ พอทุกคนหลับกันหมดแล้วเหลือรุ่นพี่คนเดียวที่ยังสลึมสลืออยู่ จนรุ่นพี่ได้เหลือบไปเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มที่อยู่หน้าตู้เสื้อผ้า เลยได้ลืมตาขึ้นดูชัดๆ ปรากฏว่าสิ่งที่รุ่นพี่เห็นก็คือผีนางรำมายืนรำอยู่ รุ่นพี่ก็เลยสะกิดคนอื่นๆให้ตื่นกันพอคนข้างๆตื่นมาเห็นก็สะกิดกันต่อต่อไป ทุกคนก็เห็นเหมือนกันหมดทุกคนก็ต่างลุกขึ้นวิ่งทันทีแล้วไปตามคนคุมหออามาช่วยไล่ผีนางรำนี้ออกไป พอคนคุมหอทำพิธีอะไรเสร็จสรรพทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติ วันรุ่งขึ้นรุ่นพี่จึงไปถามคนเฒ่าคนแก่ที่อยู่บริเวณโรงเรียน เกี่ยวกับผีนางรำที่พบเจอกัน คุณยายท่านหนึ่งจึงเล่าเหตุการณ์ในอดีตให้ฟังว่า สมัยก่อนที่จะสร้างโรงเรียนนี้ แต่เดิมแล้วที่ดินของโรงเรียนนี้เป็นที่ดินของบ้านนางรำคนหนึ่ง ชื่อนางสมรนางเป็นนางรำที่มีรูปลักษณะหน้าตาที่สวยมากๆแล้วก็มีชายคนหนึ่งชื่ออิน แอบรักนางสมรมานานแล้วแต่ก็ไม่เคยได้ครอบครองนางเลย วันหนึ่งนางสมรได้แต่งงาน กับชายคนหนึ่งซึ่งเป็นทหารแล้วต้องออกไปรบในสมัยนั้นพอสามีออกไปรบนางสมรก็ต้องอยู่เพียงลำพัง นายอินชายที่แอบชอบนางสมรจึงเกิดความเค้นอที่ตนแอบรักมานาน แต่กลับไม่ได้เป็นสามีจึงคิดที่จะฆาตกรรมนางสมรคืนหนึ่งนายอินบุกขึ้นไปบนบ้านนางสมรได้ข่มขืนนางและฆ่านางผ่านไปหลายวันชาวบ้านก็แอะใจว่าทำไมนางหายไปไม่เห็นหน้าเลย จึงได้ไปแจ้งกับผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านก็ได้มาที่บ้านนางสมรแล้วเรียกนางอยู่พักใหญ่ แต่ไม่มีเสียงตอบกลับผู้ใหญ่บ้านก็เลยเดินขึ้นไปบนบ้านของนาง แล้วได้เข้าไปในห้องของเธอผู้ใหญ่ ไม้เอกบ้านถึงกับช็อกกับภาพที่เห็นผู้ใหญ่บ้านท่านเห็นมีเลือดนองเต็มพื้นห้อง เลือดนี้ ไหลออกมาจากตู้เสื้อผ้าผู้ใหญ่บ้านก็ได้รวบรวมความกล้าแล้วเปิดตู้เสื้อผ้าออกดูภาพที่เห็นคือนางสมรถูกปาดคอเฉือนแขนขาแล้วยัดเข้าไปในตู้เสื้อผ้าสภาพศพเน่าอืดมีหนอนเต็มไปหมด เหตุการณ์ที่คุณยายเล่าก็มีประมาณนี้ หลังจากที่ผมได้ฟังเรื่องที่รุ่นพี่ถ่ายทอด ผมก็นึกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับผมที่ผมได้เห็นในคืนนั้นมันทำให้ผมหายสงสัยว่าทำไมทุกครั้งที่ผีนางรำตนนี้มักจะปรากฏตัวให้นักเรียนเด็กหอเห็นและทำไมถึงชอบปรากฏตัวออกมาจากตู้เสื้อผ้า เป็นเพราะเขาถูกฆาตกรรมแล้วหมกไว้ในตู้เสื้อผ้านี่เอง หลังจากผ่านไปได้ไม่นาน ตั้มก็ได้มีเรื่องที่ต้องมานอนหอในอีกครั้งแรกๆก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนกระทั่งดึกคืนที่สี่ราวๆประมาณเกือบตีหนึ่งตั้มก็ต้องสอดุ้งตื่นขึ้นมา กลางดึกเมื่อจู่ๆก็รู้สึกว่ามีอะไรเย็นๆเยิ้มๆหล่นลงมาใส่หน้าของเขา จะว่าเป็นน้ำฝนก็ไม่ใช่เพราะมันมีความเหนียวและข้นปนกับมีกลิ่นเหม็นคาว และในขณะที่ตั้มกำลังหลับสบายอยู่นั้นด้วยความสงสัย แกมรำคาญจึงลืมตาขึ้นดูว่าคืออะไรเขาก็ต้องตกใจสุดขีดเพราะ สิ่งที่ปรากฏเบื้องหน้าของเขามันคือผีสาวในชุดนางรำไม่มีหัว ไม่มีแขนร่างกายโชกไปด้วยเลือดส่งกลิ่นเหม็นคาวคลักคลุ้ง เหม็นสาบชวนให้อาเจียนกำลังยืนคร่อมอยู่ที่ปลายเตียงของ เขาพร้อมกับกำลังขยับร่างกายไร่รำแบบไม่มีหัวและแขน อยู่อย่างนั้นเมื่อตั้มเขาตั้งสติได้จึงรวบรวมกำลังและความกล้า ลุกขึ้นวิ่งออกจากห้องไปด้วยความตกใจกลัวสุดขีดพร้อม กับตะโกนว่าผีหลอกไปอยู่ตลอดเวลาพร้อมกับเป็นลมสลบไปที่สนามหญ้าหน้าหอพักจนกระทั่งรุ่งเช้า ภารโรงมาเจอตัวเขาที่นอนสลบอยู่เข้า จึงได้ปลุกและนำตัวไปส่งยังห้องพยาบาลจึงพบว่าตั้มขาดสติมีอาการละเมอเพ้อพกและมีอาการจับไข้ไข้สูงและหนาวสั่นพร้อมทั้งเพ้ออยู่ตลอดเวลาภารโรงจึงนำตัวส่งโรงพยาบาลใกล้ๆแถวนั้นและหลังจากรักษาตัวหายดีแล้วตั้มจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ทุกคนฟังและนับตั้งแต่นั้นตั้มก็ไม่ยอมกลับไปนอนหอนั้นอีกเลยแม้จะจำเป็นแค่ไหนก็ตาม